อยากให้ทุกคนไปติดตามมากกว่าครับ เพราะว่ามันจะเป็นซีนที่เรียกว่า iconic
อืม
ใช่ครับข
ซีนในตำนาน
องมังงะเรื่องนี้ใช่ครับ
NC เป็นไงฮะอ่ะเล่าหน่อยสิเบื้องหลังการถ่ายทำการทำงานของ NC เรื่องนี้
เขินมากเลยครับ เขินมากคือแบบ
เบื้องหลัง
สุดๆยิ่งแบบพอตอนเราถ่ายทำแบบเราเขินมากแล้ว แต่แบบ เราแอบเห็นใน teaser นิดหน่อยเรายังแบบ โอ้ย ไม่ไหว
ขอ spoil ว่าเป็นซีนที่ผมกับพี่บูม
หยุดหยุดพูด
ไม่ใช่แค่จะบอกว่าเป็นวันที่อาบน้ำเยอะที่สุดแค่นั้น
ไม่หยุดหยุดหยุด เออ
ดีใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมครับผมแล้วหลังจากที่ได้รับโอกาสมาแล้วเนี่ย เขาก็ยังมาคอยแบบ support คอยดูแลเราอยู่ตลอดอะครับ คอยแนะนำถ้าเรามีปัญหาอะไรก็ ไปขอให้เขาช่วยเขาก็ช่วยเรารวมถึงพี่บูมด้วย
ใช่
ครับ
บูมเป็นไงบ้างกับการทำงาน
ตอนแรกก็หลังจากที่ ได้รับโปรเจกต์นี้มาใช่ไหมฮะก็คือ เราไปศึกษามาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นแบบอนิเมะที่แบบว่ามีแฟนแบบ เยอะมากๆแล้วด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวงการในบันเทิงวงการบันเทิงแล้วแบบเกี่ยวกับผู้ชายตัวท็อป แล้วตัวบูมอะครับไม่ได้แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเรายังไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเรารู้สึกประหม่าเราก็แบบว่า เราจะทำได้ไหมเราแบบแอบกดดันอะแล้วแต่แบบว่าผมโชคดีเหมือนอย่างที่แบบผมบอกไปแล้วว่าแบบว่าผมโชคดีที่ได้สมาร์ทผมโชคดีที่ได้ทีมผมโชคดีที่ได้ทุกคน เหมือนทุกคนแบบ ตรง character มากๆเลยครับแล้วทำให้บูมรู้สึกว่าแบบ การที่บูมมาอยู่ตรงเนี้ยบูมรู้สึกเหมือน บูมเป็นตัวท็อปจริงๆเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการรวมตัวท็อป แล้วก็แต่ละคน inner มาแบบ ใช่อ่ะ ใช่ครับ พอเรามา cast ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบพอ cast แบบคือบูมมา cast หลายรอบมากๆ cast แบบโหมัน ไปเกือบ10อะใช่คือแบบ cast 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 ตัวนี้แล้วไป cast ตัวนี้ cast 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 คือแบบเหมือน cast หลายรอบมากๆแล้วตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบ <sighs> สงสัยแบบเขาเงียบแล้วอะสงสัยจะไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอแบบมีอีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบอ่ะเรียกมา cast แล้วพอเราไป cast เราก็แบบว่า เขาไม่พูดอะไรกับเราเลยอะแล้วแบบตอนหลังเขาก็บอกว่า เออได้นะอะไรเงี้ยแล้วพอแบบพอเรารู้ว่าได้แล้วแบบ ดีใจมากดีใจมากๆดีใจมากๆครับดีใจมากๆแล้วก็แบบ เออ ก็ดีใจมากๆแล้วแบบด้วยความที่มันเป็น IP ใหญ่อะเราก็เลยแบบ คือ ตื่นเต้นแล้วก็แบบไม่รู้อะฮะแบบรู้สึกสนุกอะครับใช่ครับ
ตอนนั้นรู้เรื่องไหมว่าเป็นจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวนี้
รู้เลยครับใช่ครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าได้รับบทเป็นตัวนี้เนี่ย
เป็นตัวหลัก
ผมแบบ รู้สึกแบบ ตื่นเต้นจะบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆครับคือแบบว่า คือด้วยความที่ผมอะไม่ได้เล่นซีรีส์มานานแล้วใช่ฮะแล้วแบบพอกลับมาเล่นครั้งนี้อะ ผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันมีมวลพลังงานบางอย่างฮะใช่ครับท้าทายมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแบบมันด้วยความที่ตัวละครตัวเนี้ยอาคินเป็นหนุ่มหน้ากอด5ปีซ้อน แล้วสำหรับบูมอะอาคินคือ number one ของโลก แล้วแบบ ใน mindset ที่เราต้องเรียนรู้หรือว่า attitude ในการมองหรือว่าการคิดหรือวิธีการเดินการแสดงออก มันแบบ คือเขาต้องคิดยังไงเราต้องแบบเหมือนเราต้องไปทำการบ้านกันเยอะอะครับแล้วก็ work กับตัวเองเยอะๆแบบถามผู้กำกับถามโปรดิวเซอร์ถามแบบว่าอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ ก็แบบรู้สึกแบบท้าทายมากๆแล้วก็สนุกกับมันมากๆเลยครับ
ผม cast หลายรอบเหมือนกัน แล้วก็ตอนแรกผมอะไม่รู้ว่าตัวเองได้รับบทอะไร เขาก็ให้ cast เล่นไปเรื่อยๆ จนแบบเราได้จริงๆ เขาถึงจะมาบอกว่ามาจากเรื่องนี้นะ มันเป็นจากเรื่องนี้นะ แล้วผมก็ดีใจ แล้วก็สำหรับผมมันท้าทายมากๆ เพราะว่า ผมเริ่มต้นเข้าวงการด้วย การเป็นศิลปินครับ ไม่ใช่นักแสดง ใช่ ของผมจะเป็นแบบ อาจจะมีมุมคล้ายพี่บูมก็คือ จินเขาจะมีแบบ ช่วงหลังๆเขาจะมีความแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ดังละเขาจะมีความแบบ proud ขึ้นมา ซึ่งส่วนตัวผมไม่เคยมี moment ณตรงนั้น ก็เลยแบบ ไป อ่ะอยากพูดอะไร
อยากให้ติดตามครับเพราะว่าแบบ สำหรับผมเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้อ่ะจะเห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเจริญเติบโตของจิน
อืม
ได้อย่างสวยงามมากๆแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ผมประทับใจในการที่แบบผมเห็นเขาเจริญเติบโตมากๆแล้วผมแบบ รู้สึก ภูมิใจมากๆฮะที่ จิน จินเป็นจินฮะใช่ จินเป็นจิน
<chuckles>
ผมพูดเลยเนี่ย
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าแบบ การที่ผมจะทำบทจินออกมาให้ได้ดีเนี่ยคือผมดูเขาเป็นตัวอย่างเลยเพราะว่า มันจะมี magic moment ที่แบบว่าการที่จินอยากเติบโตขึ้นเนี่ยมันมาจากเขาซึ่งเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาใช้ด้วยแบบ มองเขาแบบว่าเช่นแบบจะเข้าบทเนี่ย เราคือตอนแรกมันมาจากมังงะใช่ไหมครับเราจะแทนตัวของอาคินอ่ะเป็นตัวการ์ตูน แล้วผมก็พยายามแบบว่า ทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปพี่บูมก็แบบ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือแบบหลังจากที่เรานึกถึงอาคินเนี่ยเราจะไม่นึกถึง หน้าตาของทาคาโตะในมังงะแล้วมันกลายเป็น พี่บูมแทนเป็นหน้าของพี่บูมเข้ามาแทนถ้าเราจะแบบซีนนี้มันจะเราจะเล่นยังไงเราจะเป็นยังไงก็จะเป็นหน้าพี่บูมมาแทนครับผมมันก็รู้สึกแบบ รู้สึกประหลาดใจกับตัวเองเหมือนกันครับผมรู้สึกแบบประทับใจ
เขินเลยเอาจริงๆผมกลัวแค่ว่าแบบ แฟนแฟนเขาจะแบบคือแฟนๆเขาก็จะมีภาพ ของตัวละครของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กลัวว่าแบบเอ๊ะผมจะโดนว่าไหมนะ ว่าแบบ character มันตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบว่าก็แอบกลัวเหมือนกันครับแล้วก็แบบว่าอยากจะแบบขอร้องทุกคนนะครับว่าแบบ ผมฝากอาคินด้วยนะครับอย่าว่าอาคินเลยนะครับ
ส่วนจินว่าได้ครับแต่อย่าแรงนะครับ
แต่ pilot ที่ยอดวิวสูงขนาดนี้มันคลายความกดดันไปไหมกับงานที่เราทำมา
ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกแบบโล่งอกไปหนึ่งเปราะแต่ก็ อยากให้ทุกคนดูกันอีกครับ
<chuckles> ก็อยากให้แบบติดตามพวกเราเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆครับผมที่ทุกคนช่วยเข้ามาดูช่วยเข้ามาปั่นโหพี่บูมเองก็นั่งปั่น
ใช่ครับ
ทุกวันทุกวันทุกวันครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
สามารถดูได้ที่ WeTV Application นะครับหรือ www.wetv.vip นะครับทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันครับ